Healthy Times ช่วงเวลาดีๆของสุขภาพ สวัสดีค่ะ พบกับ Healthy Times ช่วงเวลาดีๆของสุขภาพกับอู๊ดวินีนาถสุรกำแหงนะคะ ในตอนที่แล้วนำเรื่องของกล้วยดิบแก้กรดไหลย้อนได้จริงหรือ กล้วยดิบแก้ได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องขึ้นอยู่กับความเห็นของแพทย์ด้วยนะคะ วันนี้ก็เลยมีเทคนิคในเรื่องของการป้องกันโรคกรดไหลย้อนมาฝากคุณกันค่ะ กรดไหลย้อนนับว่าเป็นโรคเรื้อรังที่พบผู้ป่วยจำนวนมากนะคะ แม้ว่าจะเป็นโรคที่อาจจะไม่รุนแรงแต่ภาวะที่เรื้อรังส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยและทรมานพอสมควรค่ะ บางคนถึงขั้นกินไม่ได้ นอนไม่ได้ และหากไม่รักษาอย่างจริงจัง อาจนำไปสู่โรคเรื้อรังอื่นๆตามมา อย่างมะเร็งหลอดอาหารค่ะ โดยโรคดังกล่าวสามารถเกิดได้กับทุกคนทุกเพศทุกวัย และเกี่ยวเนื่องกับพฤติกรรมการใช้ชีวิต หากไม่อยากป่วยเรื้อรังต้องมีพฤติกรรมการกินและนอนที่ดี เพื่อสุขภาพกายแข็งแรงจากภายในสู่ภายนอกนะคะ พฤติกรรมลดความเสี่ยงโรคกรดไหลย้อนมีอะไรบ้าง มาเริ่มกันค่ะ อย่างแรกเลย ควบคุมน้ำหนัก อย่าให้อ้วนมากเกินไปนะคะ เพราะคนที่น้ำหนักมากจะทำให้ความดันในช่องท้องมากตามไปด้วยค่ะ ต่อไปดูแลตัวเองอย่าให้มีความเครียด เพราะทำให้กระเพาะหลั่งกรดมากขึ้นนะคะ ไม่ควรรับประทานอาหารในช่วงก่อนนอน 3 ชั่วโมง ไม่เช่นนั้นอาหารที่ยังย่อยไม่หมดเมื่อเรานอนราบ กรดในกระเพาะสามารถไหลย้อนขึ้นมาได้ค่ะ ต่อไปเรื่องของการนอนค่ะ นอนดึกเป็นประจำมีโอกาสเป็นโรคนี้มากกว่าคนที่เข้านอนเร็วนะคะ การพักผ่อนอย่างเพียงพอจึงสำคัญ หลีกเลี่ยงเครื่องดื่มประเภทกระตุ้นให้ร่างกายกระปรี้กระเปร่า อย่างชากาแฟ ซึ่งเป็นเหตุให้เกิดกรดไหลย้อนนั่นเองค่ะ หลีกเลี่ยงอาหารที่ย่อยยากนะคะ เพราะเมื่อต้องใช้เวลาย่อยนานๆ ภายในกระเพาะจะทำงานหนักผิดปกติ ก่อให้เกิดกรดไหลย้อนขึ้นได้ค่ะ และสุดท้ายอย่าปล่อยให้ท้องผูกนะคะ เพราะจะทำให้มีลมในท้องมากผิดปกติ ลมที่มากจะก่อให้เกิดแรงดันในท้องมาก และดันให้กรดไหลย้อนนั้นขึ้นมาค่ะ นี่เป็น 7 พฤติกรรมลดความเสี่ยงกรดไหลย้อนนะคะ ซึ่งโรคนี้เกิดจากพฤติกรรมการกินเป็นหลัก จึงควรทานอาหารให้ตรงมื้อ ปริมาณเหมาะสม และไม่ทานอาหารประเภทที่กระตุ้นให้มีกรดในกระเพาะเพิ่มขึ้น เช่น อาหารทอด อาหารรสเปรี้ยว อาหารที่มีแก๊ส พร้อมทั้งใส่ใจเรื่องของการขับถ่ายให้ถูกสุขลักษณะค่ะ จัดสรรเวลาพักผ่อนให้เหมาะสม ไม่นอนดึกเกินไปนะคะ เพราะการนอนดึกจะทำให้วิถีชีวิตเปลี่ยนแปลงจากปกติ และอาจก่อให้เกิดความเครียดโดยไม่รู้ตัวจากการพักผ่อนไม่เพียงพอนั่นเองค่ะ ด้วยความห่วงใยนะคะ และนี่คือ Healthy Times ในวันนี้พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ Healthy Times ช่วงเวลาดีๆของสุขภาพ